เอาละฮะสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันในเกม Marvel Super War เหมือนเดิมนะครับและวันนี้นะฮะเราก็จะมารีวิวสกินใหม่กันอีกแล้วนะครับเป็นสกินที่กำลังจะอัปเดตเข้าไทยในเร็วๆนี้นะครับก็พรุ่งนี้นั่นแหละนะครับวันที่ สิบสาม นะฮะก็เป็นสกินในซีรีส์ Street Sport นะครับซึ่งเมื่อวานเมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับเราก็ได้อ่ารีวิวไปแล้วนะครับสกินหนึ่งนะเป็นสกินซีรีส์ Street Sport เหมือนกันนะครับเป็นสกินของ Quicksilver นะครับวันนี้ก็เป็นสกินของ Iceman นะครับก็สกินนี้เนี่ยมีชื่อว่า Free Skater เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าสกินนี้เนี่ยมันจะสวยสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับตามที่เขาบอกมานะครับเป็นสกินใหม่นะครับโอเคนะครับไปดูกันเลยดีกว่าจัดไป มาดูสกินนี้กันนะครับสกินใหม่นะฮะนี่เลยนะฮะรูปร่างหน้าตาของเขานะครับเป็นแอนิเมชันตอนที่เราดูฮีโร่นะครับเรียกได้ว่าทิ้งความเป็นไอซ์แมนไปซะหมดเลยนะครับชุดนี้แม่งเปลี่ยนไปหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรองเท้านะครับกางเกงนะฮะเข็มคงเข็มขัดเสื้อฮู้ดถุงมือเนี่ยเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับเป็นแบบชุดดำเหลืองอ่ะนะครับดำตัดเหลืองอ่ะนะครับถือว่าสวยนะครับสวยนะครับนี่เลยนะฮะใครเมนตัวไอซ์แมนก็เตรียมทุบกระปุกออมสินได้เลยนะฮะ มาดูเอฟเฟกต์สกิลแต่ละสกิลกันบ้างดีกว่านะครับสกิลติดตัวนะครับไอซ์แมนจะทำการเก็บพลังเยือกแข็งนะครับพอเก็บเสร็จเนี่ยก็จะพอเก็บจนเต็มเนี่ยก็จะแช่แข็งศัตรูนะครับสังเกตได้เลยนะครับมันจะมีเกจนะครับเป็นเกจเก็บพลังเยือกแข็งเนี่ยที่ไม่เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ตอนที่แช่แข็งศัตรูด้วยนะครับก็จะเสกโล่ออกมานะครับตามในคลิปเลยนะฮะก็จะเห็นว่าเอฟเฟกต์มันไม่เหมือนเดิมนะครับเนี่ยนะครับเอฟเฟกต์โล่ของเขานะครับก็ถือว่าสวยนะครับการโจมตีธรรมดาก็ไม่เหมือนเดิมนะครับดูครับมันจะมีเป็นเอฟเฟกต์ด้วยนะฮะ ซึ่งเอฟเฟกต์เนี่ยก็คล้ายๆกันกับสกินที่แล้วเลยที่ผมรีวิวไปนะฮะนี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ของสกิลติดตัวของเขานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เอฟเฟกต์สกิลที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นการปล่อยพลังเยือกแข็งทำ damage นะครับนี่เลยนะฮะจะเห็นได้เลยนะครับขณะที่เราปล่อยพลังเยือกแข็งไปเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์มาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการซูมให้เพื่อนๆดูกันนะครับเดี๋ยวรอดูวิดีโอซูมนะครับ นี่เลยนะครับรอบๆพลังที่เขาปล่อยออกไปเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับสีเหลืองสีดำสีฟ้าปนกันไปนะฮะและที่สำคัญนะครับเพื่อนๆสังเกตที่ส้นเกิบของเขานะครับส้นเกิบของเขาเนี่ยจากเดิมมันจะขี่เป็นน้ำแข็งใช่ไหมตอนนี้ก็มาขี่สเก็ตแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าเท่เลยทีเดียวนะฮะสุดยอดนะครับสำหรับสกิลที่หนึ่งนะครับ สกิลสองเป็นการปล่อยน้ำแข็งลงพื้นนะครับนี่เลยนะฮะถือว่าสวยนะครับตอนเขาชาร์จพลังนะครับนี่นะครับแล้วก็จะมีน้ำแข็งลงมานะครับซึ่งตอนที่น้ำแข็งลงมาตกใส่พื้นเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับถือว่าสวยนะครับนี่เลย นี่เป็นไงวิดีโอซูมนะครับเห็นแบบชัดๆเลยนะฮะ มับ ถือว่าใช้ได้ ทีเด็ดมันอยู่ตรง ulti ของเขานะครับ ดูฮะเอฟเฟกต์อย่างสวยอะนะครับ เป็นการปล่อยนะครับแล้วก็ทำ damage วงกว้างนะฮะเอฟเฟกต์นี่เรียกได้ว่าไม่ใช่มีแค่น้ำแข็งอย่างเดียวนะครับ มีเอฟเฟกต์มาด้วยนะครับ คือแบบมันสวยมากอะนะฮะ สวยจริง สวยจริงอันนี้ยอมรับเลยนะฮะ ulti ของเขาเนี่ยสวยจริงนะครับ ดูเอฟเฟกต์ <laughs> นะฮะ โอ้โหเรียกได้ว่าสวยแสบตาทีมฝั่งตรงข้ามหรือว่าทีมเราแน่นอนเลยนะครับ นี่ครับ <laughs> นะครับ ตอนที่เรากำลังปล่อยไปนะครับ แล้วก็ตอนที่น้ำแข็งมันแตกออกเนี่ยนะครับ เป็นลูกศรเห็นไหมนะครับ เนี่ยถือว่าสวยนะ ผมว่าชอบชอบเลยอะนะครับ ตัว main ผมด้วยนะเนี่ยไอซ์แมนเนี่ยนะครับ ตอน warp กลับบ้านนะครับ ก็จะเป็นการเต้น B-boy นะครับ เหมือนกันกับ Quicksilver skin ที่ผมรีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วเลยนะครับ เป็น skin ในซีรีส์เดียวกันเนาะนะครับ เรียกได้ว่าเท่มากเลยอะนะครับ ตอนที่เรา warp กลับบ้านเนี่ยนะฮะเต้น B-boy นะฮะสวย ใครที่เล่น Iceman บ่อยๆ หรือว่าใครที่ชอบสะสม skin ของฮีโร่เนี่ยก็เตรียมตังค์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับ skin ใหม่ skin ล่าสุดนี้ของ Iceman นะครับเป็น skin ในทีม Street Sports นะครับซึ่งมี สอง ตัวด้วยกันนะครับ Iceman กับ Quicksilver นะครับก็จะอัปเดตเข้ามาในวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะครับก็คือพรุ่งนี้นั่นเองนะนะครับก็ยังพอมีเวลาเตรียมตังค์อยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อในช่วง สอง สัปดาห์แรกนะครับก็จะได้รับส่วนลดด้วยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับคลิปอัปเดต skin ใหม่นะครับโอเคครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับหากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับและที่สำคัญนะฮะอย่าลืมแชร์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 นะครับรู้สึกว่าช่วงนี้ยอดวิวน้อยเหลือเกินนะฮะอยากจะร้องไห้นะครับรู้สึกว่าท้อไปหมดแล้วช่วงนี้นะครับวันนี้ลงคลิปไวหน่อยนะครับพอดีว่าติดธุระนะครับจริงๆไม่ไม่ได้ติดธุระหรอกนะฮะก็คือกูง่วงนอนนะครับไม่ได้นอนมาหลายวันแล้วนะฮะนะครับโอเคครับเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับก็ฝันดีนะครับผมราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ